โอเคครับผมทุกท่านก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็มาพบกับพี่มะเขือกันอีกแล้วนะครับผมกับเกม Bakery Bonanza ท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็มาอัดคลิปกับท่ามกลางสายฝนกับทุนที่ 5,050 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะเป็นไงสำหรับคลิปจากเมื่อวานนะครับผมที่เป็นเกมกาเรเตอร์เป็นไงบ้างครับทุกท่านนะก็สนุกดีนะครับผมแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจนะ นี่เกมเก่าๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอไปหมุนเองเงียบๆก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาซัดกันอยู่ที่เกม Bakery Bonanza นะครับของค่าย PG ท่านผู้ชมนะ แน่แน่แน่ยังไงเอา bet เท่าไหร่ดีนะครับผมก็ทุนเราไม่ได้เอามาเยอะนะท่านผู้ชมนะเอามาที่ 5,050 บาทยังไงก็ขอสตาร์ทที่ bet ละ 20 บาทกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะไปซัดกันแบบ auto spin นะครับผมตอนนี้ก็อัดคลิปแบบท่ามกลางสายฝนนะท่านผู้ชมนะพายุโหมกระหน่ำกันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ทุกท่านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันเปียกนะครับผมไม่ขี้เกียจซักผ้ากันเลย นะวันนี้ก็เพิ่งออกไปก็เปียกมานะผู้ชมนะ เอ้ยเป็นยังไงนะครับผม Bakery Bonanza ก็ไม่ได้กลับมาเจอเขาตั้งนานทุกท่านนะครับ มาเรามารุ้นกันนะครับผมมาใช้วาย scatter กี่ตัวก็จำไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเป็นไงเสียงฝนสุดยอดไหมซาซาซาเลย โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะ โอ้โห นี่จะไม่เจออะไรเลยจริงๆล่ะเฮ้ย มันก็เกินไปนะบางทีนะครับผมนะ bet ละ20 บาทเนี่ยยังไงพี่ถ้าเกิดมันไม่เข้าอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะหมดได้เหมือนกันนะ ยังไงพี่โอ้โห รู้สึกว่าแสบหูซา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 แต่ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับโอ้ยนะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาหมุนไปเรื่อยๆแล้วกันนะผู้ชมนะครับผมตอนนี้ไม่ได้เปิดเทอร์โบมันก็ไวอยู่แล้วนะผู้ชมนะถ้าเปิดเทอร์โบรับรองเลยว่ามันจะ ลงไปหวบหวบหาบหาบกว่านี้นะครับผมนะ combo ก็ไม่มีอะไรก็ไม่แตกครับผู้ชมนะซัดไปเกือบ30 รอบยังไม่มีแบบ ได้เงินแบบ สักนิดหนึ่งก็ไม่โผล่นะครับผมนะ เป็นไง หน้าโผล่มาแล้ว2 บาท เรียบร้อยนะครับผมเป็นไพ่มามีวายมาต่อข้างล่างเป็นเพิ่มตัวคูณมากระรองมาไหมมากระรองก็ไม่ทำงานนะครับผม เป็นเค้กมาเรียบร้อยคูณ2มา2แถวเป็นคูณ4รอบต่อไปจ่ายไหมเป็นมากระรองมาคูณ4เป็นคูณ6คูณ6เป็นคูณเป็นคูณ6คูณเป็นเท่าไหร่มา60ยังไงวะงงว่ะ นะครับผมนะไม่ได้มาเล่นนานมาเจอกับเบเกอรี่นะผมนานแล้วเหมือนกันนะครับผมน่าจะประมาณช่วงเดือนประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละนะ หรือเปล่าไม่มั่นใจ เท่าไหร่เลยนะครับผมนำมาไหลไปแบบนี้หัวใจก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่มีมา ไหลไหมครับผมนะไหลในจังหวะนี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะ ครัวซอง มีครัวซองรอบนี้มีครัวซองนะครับผมมีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตชีสเค้กหรือเปล่านะครับผมนะมากระรองไหลไปครัวซองมากระรองครัวซองมากระรองครัวซองมากระรองเรียบร้อยครับผมเงียบกริบคุณผู้ชมโอ้ยอย่างนี้ก็เปลี่ยน bet ดีกว่านะครับผมนะปะขยับขยายย้ายก้นย้ายตูดไปที่ bet ละ30ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมมาอะไรยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่มะเขือกันด้วยนะครับทุกท่านนะครับผมนะถึงไม่มีคนดูพี่เขือก็จะลงเหมือนเดิมนะครับผมนะดีกว่าเสียนั่งเสียสติคนเดียวนะครับผมแบบนี้ไหลไป scatter ก็ไม่เข้าครับผมมาทีละ2ทีละ3นะ มันต้องมา4เซนะครับ one more one more one more นะ ฮึบฮึบโอเคครับผมสัญลักษณ์เป็นตัวอะไรมีเข้าไหม มันคืออะไรมัฟฟินหรือเปล่าวะน่ะไอที่มีช็อกโกแลตบนหัวนั่นน่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร นี่หิวหนมและเกิดท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็พอดีไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โห นะครับฝนตกก็เลยซื้อของมาตุนเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วนะครับผมก็แบบ ตอนนี้นั่งอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวนะผู้ชมนะ หมุนไปสิหมุนไปสิหมุนไปเซ นะครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว one more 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 นี่ไม้แถวสุดท้ายว่ายังไงพี่ จัดให้ไหมมันเลยไปแล้วนะผู้ชม เรียบร้อยเลยนะ แต่ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมนะก็ยังแบบ ยังอยู่ได้ยังอยู่สบายอยู่นะครับผมตอนนี้ยังเหลือ 3,500 อยู่นะผู้ชม มา มีคูณ4มาผู้ชม มันไม่จ่ายที่ปัญหานะครับ นี่คือปัญหาผู้ชมมันไม่จ่ายนะ ฮึบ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 มีวายมา ข้างล่างคูณ2แถว2เป็นตัวอะไรเป็นหัวใจเฉยยังได้อยู่นะครับผมนะเอาสิเป็นอะไร ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ชีสเค้กเหรอยังไงนะครับผมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเหรอมันคือเค้กอะไรก่อนมันคืออะไรมันเรียกว่าอะไรเค้กอะไรก่อนนะโอ้โห ยังไงพี่ หมุนมาตั้งนานอะไรก็ไม่เจออะไรก็ไม่เข้านะครับผม โอ้ยนะแบบนี้ก็ ขยับปลาลูกมาขอสักนิดขอสักหน่อยเรียบร้อยไหมไม่เข้าอีกแล้วนะครับผมนะปะขอขยับขยายไปที่ bet ละ40ละกันนะผู้ชม หมุนให้เขาหมุนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะผู้ชมนะ นะโอ้โหโคตรจะเซ็งเลยจ้า นะ แบบนี้ไหลมาอ้าเปล่าเนาะนะครับ เหมือนมันจะเริ่มหยุดเริ่มซาซะแล้วนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานขนมแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบสักกันหน่อยนะครับผมนะ หอมเหลือเกินขนมอันนี้นะ มีมาต่อผู้ชม คูณ10ไปแล้ว มาก็ลองมาอีกคูณ2ครับผม เอายาวๆไปเอาคูณ16เป็นไงล่ะ แม่ ตั้งนาน กว่าจะมาได้นะผู้ชมนะ 1,184 บาทนะครับผมนะ แต่ยังไงก็ยังขาดทุนอยู่ดีแหละเราเอามา 5,000 นะผู้ชมนะ เหมือนเดิมนะครับผมนะขาดทุนอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เอาสิมา มันก็ได้แค่นิดเดียวนะท่านผู้ชมนะ ไหลไปรูปหัวใจมาแถวที่2เปลี่ยนเป็นตัวอะไรครับผม2 3เป็น เป็นขวด2นะ ไม่อยากจะลุ้นนะผู้ชมนะไม่น่าจะมานะครับผมนะ ได้เฉยเลยว่ะเฮ้ยมาเฉยว่ะ ได้คอมโบมากระรองผู้ชม คูณ12มีวายแถวแบบนี้เรียบร้อยแล้วมั้งครับ น่าจะเรียบร้อย เข้า free game อีกว่ะ จัดต้องจัด free game ต้องมาผู้ชมแบบนี้ ยังไงยังไงไม่เข้านะ โอ้โหโคตรเซ็งโคตรพลาดเลยนะครับ ได้ยังไงท่านผู้ชมนะ ได้ยังไงนะครับผมไม่เข้าเฉยเลย เอายังไงดีผู้ชมเราไปเบ็ดละ100ไหม <laughs> เบ็ดละ30 40ยังไม่รอดท่านผู้ชมจะไปเบ็ดละ100นะครับคิดได้ยังไงวะ เอามาก็ลองมาเฉยครับผมนะ ยังได้อยู่ยังไปต่อครับผมนะ โดนัทมา โอ้โหยังไปต่อผู้ชมมีวายมาแบบนี้ ไปครับผมคูณ10ไปแล้วนะผู้ชม โอ้โหคูณ160 1,920 บาทครับ ไหลมาหัวใจตัวคูณด้านล่างเป็นยังไงพี่อาการมันเป็นยังไงรอบนี้อาการมันเป็นยังไง โอ้โหเฮ้ย อาการมันเป็นยังไงล่ะพี่นะรอบนี้อาการนะอาการมันเป็นยังไงนะครับ เบ็ดละ40ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะผู้ชมนะ มันก็เพลินดีนะครับผมนะ เอาขนมมากินไม่รู้หรอกยังไงมันก็ไม่มาผู้ชมนะ แม้จะบอกแล้วยังไงก็ไม่มานะครับผม โคตรสวยภาพนี้ผู้ชม เรียบร้อย บอกโคตรสุด จะเข้าไหมล่ะน่าจะไม่นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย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 หมื่นไหมวันนี้หมื่นแตกหรือเปล่าผู้ชมหมื่นแตกไหม ได้ปะวะ ได้หรือเปล่ามากดซอง กดซองมาผู้ชม มากระลองก็มา หัวใจมาอีกคุณผู้ชมนะ มีวายแถว3แถว1ว่าไงพี่อู๋เป็นครัวซองคูณ18หมื่นแล้วจ้า นะ เรียบร้อยดีนะครับผมผู้ชม ก็ไม่ได้แตกหวือหวาอะไร มากมายนะผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นเกมที่สวยงามอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผมนะเกมนี้นะ ก็ไม่มีแบบดอกแตกอะไรแบบเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะผู้ชม ก็ยังถือว่าแตกแบบไปได้เรื่อยๆหมุนได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับโอ้โหวาย เรียงขนาดนี้คุณผู้ชม ได้อยู่ ได้เลยแหละนะผู้ชมแบบนี้นะ ได้เลยนะครับผมนี้ก็ตอนนี้ก็กำไรประมาณ 6,000 แล้วนะครับผมผู้ชมนะ กินขนมไปด้วยนะหมุนไปด้วย ก็เปิดออโต้ไปยาวๆแบบนี้ก็เพลินดีเหมือนกันนะผู้ชม เอาเลยมาเด้ นะ820นะผู้ชม ยังไงครับผมมีคอมโบมาอีก ขาดเค้กแถวหนึ่งนะผู้ชม ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหม แหม ยังได้อยู่ครับผมนะ ยังเอาต่อตรงนี้เอาไม่หยุดครับผม มาดิโอ้โหดีนะไม่ยอมหยุดก่อนนะผู้ชมได้อยู่นะ ต่อเล็กต่อน้อยต่อชัยพันธ์ 2,000 นะผู้ชมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็สนุกเพลิดเพลินไว้พอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ยังไงเดี๋ยวพี่มะเขือก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่มะเขือกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีสวีดัสครับผม